สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม นิว ทูมอร์โรว์ นะครับ แล้วก็น้องพานเดียวครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้พามาชมวัดม่วงครับนี่ด้านหลัง ตอนนี้ถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มากับครอบครัวครับมากับแม่นะครับ แล้วก็น้องจอยกุมารดำนะครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวัดม่วงนั้นมีไฮไลท์อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทุกคนไปชมกันครับ วันนี้มากับครอบครัวครับผม นี่ครับเป็นจอยกุมารดำ น้องพานเดียว แล้วก็แม่นะครับไอ้นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปชมวัดม่วงกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพระวิหาร แก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ สวยงามมากนะครับ นี่พระวิหารแก้วรัตนสุวรรณปานนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนนะครับ วันนี้ก็อากาศก็ร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าใจสู้ครับ ใช่ไหมครับน้องพันเดียว <laughs> ไปครับ
น่าจะไม่หน่อย
ร้อนจะไปหน่อย ตอนนี้เราก็ได้อยู่ภายในวิหารแก้วแล้วนะครับ ครับ สวยงามมากนะครับ ระยิบระยับเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราอยู่ในวิหารแก้วกันแล้ว สวยไหมครับน้องพันเดียว
ทำบุญแด่อาสีทอง
โอ้
พระพุทธรูป
สวยงามมากนะครับ วิหารแก้ว วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
จารึกรายชื่อหรือจะจงปัจจัยใส่ตู้ หรือจะจงปัจจัย
สวยงามมากนะครับ
ปฏิทินก็เชิญแจ้งประสงค์ความ
สวยไหม นะครับ
ได้ที่โต๊ะ
สวยไหมครับ
นะครับ ก็
สวยไหมครับ
ทำบุญใหญ่สำหรับท่าน บุญใหญ่
ขับรถมาไกลนะครับ ไม่มีผิดหวังใช่ไหมครับน้องวันเดียว
ติดตาใจเป็นสุข
แน่นอนนี่อันนี้คุ้มเลย
สวยมากเลยนะครับ ภายในวิหารแก้วนะครับ เนี่ยภายในวิหารแก้วของวัดม่วงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
รุ่นแรกรุ่นแรกของวัดม่วงนะครับ
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อเกษมอาจารย์สุโภนะครับ อดีตเจ้าวาดของวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะครับ เป็นอดีตพระเกจิคณาจารย์ครับ ภายในวัดม่วงนะครับ ก็จะมีรูปปั้นมากมายเลยนะครับ แบบรูปปั้นต่างๆ อันนี้จะเป็นพวกเทวดานะครับ เทวดาประจำปี นักษัตรนะครับ นี่ รูปปั้นเยอะมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของเทพจีนนะครับ เจ้าแม่กวนอิมครับโอ้โหสวยมาก นี่ครับ ลายล้อมไปได้รูปปั้นต่างๆนะครับ ให้เราได้สามารถเดินชมกันได้นะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถ กลีบดอกบัวนะครับ นี่ครับพระอุโบสถกลีบดอกบัว นี่ครับรอบๆพระอุโบสถก็จะเป็นดอกบัวนะครับมีกลีบดอกบัวสวยงามแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ ดูครับด้านใน นะครับ หลายล้อมด้วยกลีบดอกบัวนะครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับผมจะพาน้องพานเดียวไปชมยังโซนรูปปั้นแดนนรกนะครับ กลัวไหมครับน้องพานเดียว <laughs> กลัว <laughs> กลัวเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็ถึง แดนนรกของวัดม่วงแล้วนะครับเป็นรูปปั้นนะครับนี่เห็นไหมครับ ทางด้านหลังของเราจะมีเปรตยืนอยู่นะครับ สองตนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เราก็ดูในแดนนรกกันแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับที่ทำกรรมแบบต่างๆนะแล้วก็จะเป็นหัวเป็นสัตว์อย่างเงี้ยดูเลยครับ แล้วก็มีนี่ครับไฮไลท์ก็คือเปรตวัดม่วงนะครับ นี่ครับเปรตวัดม่วงนะ ตัวสูงมากเลย นี่ครับ อยู่ข้างบนนู้นอ่ะ สองตัวด้วยกันนะครับสองตนด้วยกัน นี่ครับเปรตวัดม่วงครับ นี่ก็คือกระทะทองแดงนะครับ ท่านพญายมราชนะครับ ครับ ดูสิครับ โอ้ ไงบ้างครับน้องพันเดียว เห็นแล้วรู้สึกไงครับ
น่ากลัว
น่ากลัวครับ บอกกล้องกันชัดนะครับรู้สึกไงครับ
น่ากลัวครับ
<laughs> กลัวครับ เดี๋ยวครับ โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น บาปต่างๆนะครับว่าเวลาเราทำกรรมตกนรกไปเราจะได้แบบไหนครับก็คือเขา สอนเป็นเครื่องเตือนสตินะครับเป็นเครื่องเตือนสติ เป็นเครื่องสอนใจนะครับเป็นกลอุบายสอนใจนะครับ มีรูปปั้นต่างๆนะครับ ว่าเราทำกรรมแบบไหน จะโดนอะไรนะครับเมื่อเราตกนรกไปนะครับ ก็เป็นเครื่องเตือนสติสอนใจให้เราเกรงกลัวในบาปนะครับ หินต้นงิ้วนะ นี่ ต้นงิ้วนะครับ นะครับ ขึ้นไปนะครับเมื่อเราปีนต้นงิ้วขึ้นไปนะครับเราก็จะโดน นกจิก แล้วลงมาก็จะโดน หมากัดนะครับแล้วก็จะมีนายนิรยาบาลนะครับท่าน จะคอย ควบคุมดูแลผู้กระทำความผิดนะครับ ก็คือบาปของการผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับ บาปของการเป็นชู้นะครับน่ากลัวมากครับ ยังบริเวณที่มองเห็นหลวงพ่อชัดแล้วนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับของวัดม่วงนะครับและนี่คือไฮไลท์ของวัดม่วงแห่งนี้เลยนะครับ ก็มาอยู่ด้านหน้ากันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลวงพ่อก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซมดูแลนะครับ ปกติท่านจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่ตอนนี้ท่านจะเป็นสีขาวนะครับ ลอกสีทำใหม่นะครับ แต่สวยงามมากครับ เปิดตอนนี้เขาไม่สามารถเปิดให้ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาก็อยู่กำลังระหว่างซ่อมแซมบูรณะนะครับ ก็เลยดูได้แค่ด้านล่างนะครับ แต่แค่นี้ก็สวยงามมากนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ ไงครับน้องพันเดียว สุดยอดไหมครับ
ยอดพี่องค์ใหญ่
องค์ใหญ่มากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวรรณคดีนะครับรูปปั้นวรรณคดี ยุทธหัตถีนะครับ แล้วก็รามเกียรติ์นะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับ ให้เราได้เดินชมกันนะครับ เรามาให้อาหารปลากันนะครับ เนี่ยครับ ที่วัดม่วงก็มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ
อุ้ยแม่
อันเดียวครับ เห็นปลาแล้วรู้สึกไง มือสั่นมือสั่น ครับให้อาหารปลาครับ เราจะมาให้อาหารปลาที่วัดม่วงกันนะครับ นี่ ที่วัดม่วงก็มีสระน้ำด้วยนะครับ สามารถให้อาหารปลาได้ นี่ครับ มองจากตรงนี้เห็นวิวหลวงพ่อเลย โอ้ยครับน้องพันเดียวชี้ครับ น้อง <laughs> พันเดียวชี้นะครับ เห็นปลาแล้วใจสั่น